ศูนย์การกำลังสำรองขอบรรยายสรุปการฝึกอบรมหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ 44 และรุ่นที่ 45 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 กองทัพบกได้อนุมัติให้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโดยศูนย์การกำลังสำรองสนับสนุนและดำเนินการฝึกอบรมหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ 44 และรุ่นที่ 45 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 หลักการและเหตุผลผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนได้อนุมัติแผนสั่งใช้กำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนปฏิบัติภารกิจประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 27,625 อัตราเพื่อปฏิบัติภารกิจดังนี้ภารกิจตามมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนพุทธศักราช 2497 บรรเทาภัยที่เกิดจากธรรมชาติและการกระทำของข้าศึกทำหน้าที่ตำรวจรักษาความสงบภายในท้องที่ร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจรักษาสถานที่สำคัญและการคมนาคมป้องกันการจารกรรมสดับรับฟังและรายงานข่าวทำการช่วยให้ความสะดวกแก่ฝ่ายทหารตามที่ทหารต้องการและตัดทอนกำลังข้าศึกเป็นกำลังสำรองส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเพิ่มเติมและสนับสนุนกำลังทหารได้เมื่อจำเป็นรวมทั้งการปฏิบัติตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ภารกิจด้านความมั่นคงในการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมและความมั่นคงของชาติปกป้องและเชิดชูสถาบันหลักสำคัญของชาติสร้างความปรองดองสมานฉันท์รักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมรักษาความสงบเรียบร้อยพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนป้องกันและปราบปรามการทำลายทรัพยากรป่าไม้บรรเทาภัยด้านความมั่นคงสาธารณภัยภัยจากการชุมนุมสาธารณะรักษาความปลอดภัยสถานที่สำคัญพัฒนาและสร้างมวลชนและภารกิจอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย การบรรจุสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนต้องเป็นไปตามข้อบังคับที่ 1 เรื่องกำหนดวิธีการรับสมัครสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนพุทธศักราช 2497 และพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนพุทธศักราช 2497 มาตรา 14 วงเล็บ 2 และมาตรา 21 ซึ่งกำหนดให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประเภทประจำกองต้องได้รับการอบรมการฝึกหัดและการฝึกซ้อมตามหลักสูตรและระยะเวลาที่กำหนดดังนั้นเพื่อให้การบรรจุสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเป็นไปตามข้อบังคับที่ 1 และพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนพุทธศักราช 2497 ฝ่ายอำนวยการกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนจึงได้จัดทำโครงการเตรียมความพร้อมของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพของกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ให้สามารถปฏิบัติภารกิจที่กำหนดไว้ในมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช 2497 และนโยบายของรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเตรียมกำลังพลให้พร้อมที่จะบรรจุสั่งใช้ ตามกรอบการสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกำหนดเพื่อปฏิบัติตามข้อบังคับที่ 1 เรื่องกำหนดวิธีการรับสมัครสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช 2497 และพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช 2497 ซึ่งกำหนดให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประเภทประจำกอง ต้องได้รับการฝึกหัดและฝึกซ้อม ตามหลักสูตรและระยะเวลาที่กำหนด ผลที่คาดว่าจะได้รับทำให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สามารถปฏิบัติภารกิจตามที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถบรรจุสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ได้ตามกรอบอัตรากำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกำหนด การบรรจุสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ถูกต้องตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช 2497 ซึ่งกำหนดให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประเภทประจำกอง ต้องได้รับการฝึกหัดและฝึกซ้อม ตามหลักสูตรและระยะเวลาที่กำหนด ช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้พร้อม รับภารกิจดูแลความสงบในพื้นที่ได้อย่างเข้มแข็ง สามารถนำองค์ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติที่ได้รับการฝึกอบรมไปใช้ปฏิบัติงานทางด้านการข่าว ด้านยุทธวิธี ด้านมวลชน เพื่อเป็นกลไกหลักสำคัญในการดูแลสถานการณ์ต่างๆ ตามนโยบายรัฐบาล กรมการปกครอง และกระทรวงมหาดไทย สามารถประสานการทำงานร่วมกับทหาร ตำรวจ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้ออำนวยต่อการแก้ไขปัญหา และรักษาความมั่นคงในพื้นที่ ให้เป็นไปตามภารกิจของกระทรวงมหาดไทย ในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงภายในประเทศ รวมทั้งการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้เข้ารับการฝึกอบรม เป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน รุ่นที่ 44 และรุ่นที่ 45 จำนวนรุ่นละ 300 คน รวม 600 คน ห้วงระยะเวลาการฝึกอบรม ตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 11 เมษายน 2568 รวม 7 สัปดาห์ จำนวน 49 วัน 450 ชั่วโมงการดำเนินการฝึกอบรม กำหนดให้มีการฝึกอบรมภาคทฤษฎีจำนวน 6 สัปดาห์ และการฝึกภาคสนาม 1 สัปดาห์ โดยนำนโยบายของกรมการปกครองและกองทัพบก มาปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ประกอบด้วย วัตถุประสงค์ของการฝึกนั้นๆ ต้องสอดคล้องกับสถานการณ์และภัยคุกคาม นำบทเรียนจากการรบมาปรับใช้กับการฝึก เช่นการผ่านพื้นที่อันตราย การผ่านพื้นที่แคบทางโค้ง ควรปรับใช้การเดินเท้าเท่านั้น และต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆ เน้นการเคลื่อนที่เป็นรูปขบวนใช้ให้เหมาะสม เน้นย้ำให้มีการหาข่าวอย่างต่อเนื่องก่อนออกปฏิบัติงาน เพื่อให้มีความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ การฝึกหน่วยทหารขนาดเล็ก มีการกำหนดหมายเลขให้กำลังพลแต่ละนาย เพื่อให้รู้หน้าที่และความรับผิดชอบ เมื่อเกิดการปะทะ สามารถปฏิบัติการได้ทันที ฝึกให้สามารถทดแทนหน้าที่กันได้โดยอัตโนมัติ เน้นการฝึกการใช้อาวุธปืนเล็กยาว การฝึกในเวลากลางคืน และการปฏิบัติบำรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ การฝึกในสภาพอากาศที่ร้อน ให้ปรับแผนการฝึกให้เหมาะสม ศูนย์การกำลังสำรอง ได้นำนโยบายเป็นแนวทางในการฝึกอบรมสำหรับหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน รุ่นที่ 44 และรุ่นที่ 45 ประกอบด้วยวิชาและกิจกรรมในการฝึก กิจกรรมการรับรายงานตัว กิจกรรมเปิดการฝึกอบรม โดยอธิบดีกรมการปกครองหรือผู้แทน การปฐมนิเทศให้กับผู้เข้ารับการฝึก และพิธีปิดการฝึกอบรม โดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนหรือผู้แทน วิชาหลักประกอบด้วย วิชายุทธวิธี วิชาการฝึกการป้องกันและปราบปรามการก่อความไม่สงบ วิชาการรบในพื้นที่สิ่งปลูกสร้าง วิชาอาวุธศึกษา วิชาการอ่านแผนที่และการใช้เข็มทิศ วิชาการปฏิบัติการของหน่วยทหารขนาดเล็ก วิชาการจัดและภารกิจอาสารักษาดินแดน วิชาการส่งกำลังสิ่งอุปกรณ์ วิชาสงครามทุ่นระเบิด วิชาการติดต่อสื่อสาร วิชาการข่าวเบื้องต้น วิชาการปฐมพยาบาลและสุขวิทยาอนามัย วิชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วิชาการต่อต้านการก่อวินาศกรรม วิชาการต่อต้านการก่อการร้าย และวิชาการรักษาความปลอดภัย วิชารองประกอบด้วย วิชากฎหมายเกี่ยวกับบุคคลต่างด้าว วิชากฎหมายเกี่ยวกับการจราจร วิชากฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด วิชากฎหมายเกี่ยวกับอาวุธปืน เครื่องกระสุน วัตถุระเบิด ดอกไม้ไฟและสิ่งเทียมอาวุธปืน พุทธศักราช 2490 วิชาการสัสดีและกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร วิชาหน้าที่พลเมือง คุณธรรมและจริยธรรม วิชาสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย วิชาการปลูกฝังและสร้างเสริมอุดมการณ์ความรักชาติ วิชาจิตอาสา วิชาประวัติศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ วิชาประกอบดังนี้ การอบรมและการต่อสู้ป้องกันตัวและพละศึกษา ภาคปฏิบัติประกอบด้วย การฝึกบุคคลเบื้องต้นตามคู่มือการฝึกพระราชทาน และการฝึกภาคสนาม วิชาเพิ่มเติมประกอบด้วย การฝึกอบรมเรื่องการบรรเทาสาธารณภัยด้านต่างๆเพิ่มเติม เช่น อุทกภัย วาตภัย และสาธารณภัยขนาดใหญ่ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม สามารถปฏิบัติงานเป็นผู้ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของตน ร่วมกับส่วนราชการอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล่าวโดยสรุป นอกจากการจัดการฝึกอบรมตามที่กล่าวมาแล้ว ศูนย์การกำลังสำรอง ยังได้จัดให้มีการฝึกบุคคลเบื้องต้นท่ามือเปล่า และการฝึกบุคคลเบื้องต้นท่าอาวุธ ตามคู่มือฝึกพระราชทาน และการแข่งขันกีฬาเพื่อเชื่อมความสามัคคี ระหว่างผู้เข้ารับการฝึกอบรมและครูอาจารย์ ศูนย์การกำลังสำรอง ขอจบการนำเสนอการบรรยายสรุป การฝึกอบรมหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน รุ่นที่ 44 และรุ่นที่ 45 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพียงเท่านี้